เล่นดิ้นละเพื่อน
An enemy
เล่นกันตายแล้วเนี่ย
defeated. Enemy ultimate.
Pierce the veil.
ระยะเขาดีกว่าไฟเตอร์นะ
Shut down.
ใกล้เลยเลยนี่หาแครี่มันก่อนอืมเจอแล้ว
Shut down.
เรียบร้อยครับมาในป่าหล่อนอย่าง
You're in over your
Bloodbath.
เห็นเบิด
Bathe in moonlight.
พุ่งใช้เลยครับ สกิลสองล่วงเองเลย
I see all.
ตายลิง
Double kill.
นายพลาดแล้ว
An enemy has been defeated.
เอ อโอ้โหเจ็บ
You're in over your head.
สวัสดีครับอยู่กับผม สิบสี่เค นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่น Lindis patch ใหม่ครับ อัพสองแรมเหมือนเดิมครับ ตั้งค่ากับแบบนี้นะครับ
Now we wait.
ลิงอาจจะเข้าฟาร์มตัวหน่อยนะ รอลิงแล้วกัน ตาย
You have defeated an enemy.
รับที่ฟอเอื้อเลือดเหลือสองหลอดบนอหลอดบนอใส่ความพิ้วเอาหลอดเลย
Trap.
ต้องบวกไงละ
Stay vigilant.
แอคแท็กแอคแท็ก
Pierce the veil.
เลี่ยงจัง
Now we wait. Fall into my trap.
แรงโคตร
Now we wait.
ยืนเห็นยังลูกพี่ตีมังกรที่ละ
We must act swiftly.
สวย ลากรอนฟึบ
Bathe in moonlight.
ปรับมาใหม่ยังเข้าเวทง่ายครับ มันขี่ลงไว อันนี้ก็ฟาร์มน้ำ ตลอดเลย
Tower has been destroyed.
We mourn as one. Now we wait.
หืมงั้นเกมจะตายครับ
We must act swiftly.
ตอนนี้ ฟาร์มไปก่อน
Fall into my trap.
ล่างมาสวย
Ultimate.
ตายนะนี่โอ้บ่ลำเนาะ
I see all.
เล่นยิ่งละเพื่อน
An enemy has been defeated.
เล่นกันตายแล้วเนี่ย
Enemy ultimate.
Pierce the veil.
ระยะเขาดีกว่าไฟเตอร์เลย
Shut down.
ใกล้เลยเดี๋ยวนี้หาแคลรี่มาก่อนเจอแล้ว
Shut down.
เรียบร้อยครับมาในป่าหลอนอย่าง
You're
Bloodbath.
เดี๋ยวผมสิดักเมียนมันลอยมันมาเคลียร์คลิปนะลิงเหยื่อติดกลับตาย
Step into twilight.
Dominating. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Enemy has been defeated.
เหมือนได้ยินนะขอเกิดถอยก่อนแล้ว กัน
Your team has destroyed a tower.
ขอบับสุดยอดนะ
Now we wait. I hear her voice.
น่ายสุดมากเพื่อนก็ยังเจ็บอยู่มาขอบับกันไหนจังเลยอย่างไว้ขาก็ได้นะผมมาผมบน
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวสิรอลิงมันมาเอาบับ เห็นเบิด
Bathe in moonlight.
พุ่งใช้เลยครับสกิลสองล่วงเอว
I see all.
ตายลิง
Double kill.
นายพลาดแล้ว
An enemy has been defeated.
เอ อโอ้โหเจ็บ
You're in over your head.
Triple kill.
เจเบิลเคลียร์เอาคองก่อนแล้วกัน
Now we wait.
ยึดตั้งก่อนนะครับ
Destroyed a tower.
สกิลสองเลย อันตีนี่เขาไปล่วงเองได้เลยนะแครี่นี่แม่งแรงจัดครับ โอ้ทายยากวันแบบนี้
Stay vigilant.
สอนลิงท่านบนเนี่ย ว้าวเห็นแล้ว อู้เลี่ยงมากเลยเที่ยวกับจุดเดียวหาย
Now we wait.
อือหือมาแถมหมดนะ
Been defeated.
กูปล่อยมังกรไกลมากเราบ่ดันซ้ำทางนะ เทคนิคเล่นดิดครับเล่นในป่าจริงๆโหนะครับเล่นแบบพุ่มนั่นนี่นะ อืมพอเล่นเป็นงานนะครับก็เล่นไปดันเล่น
We mourn
แล้วสิขึ้นบ้านซ้ำ ตายบนเนี่ยทึกจัง
Legendary.
อู้เจ็บ
Your team
รอไปบนเขาก็ได้เนี่ย
Now we wait.
ใจเย็นไม่รีบไม่รีบ เอามาฝากกันนะครับ เอาเน็ตปิง โอ้เน็ตปิงเน็ตปิง
Shut down.
เน็ตเป็นหยังเนาะโอ้ไฟขึ้นบ้านพอดีบ่ได้นัวน้ำซ้ำ
Your team has destroyed a tower.
Fall into my trap.
An ally has been defeated.
ไม่ใช่
An ally has been defeated.
จบแล้วมั้งเนี่ย โอ้เน็ตปิงตอนสุดท้ายพอดี เอาข้างเลยโอ้อัปเดตใหม่นี่แย่แย่ เอา โอ้ย แย่เกินอัปเดตใหม่ โมแมนเป็นน้ำอาวีหรอเป็นน้ำเครื่องผมอยู่ นี่อยู่ ไปเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วจังหวะนี้ ดาเมจสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ เป็นนำท่านในอัปเดตยังบ่อน สาจัด โอ้แลนออกนะแต่ก็เข้ามา เก่งแห้งครับอันตี Lindis นะแพทนี้บอกเลยแรงแรงเกินไปอะระดับแบบล่วงแค่นี้เลยเลยเนี่ย ออกของกับประมาณนี้เลยนะครับ รูนเป็นคุเอ้ยรูนเป็นขีสิบหกนะ ย้ำเลยนะขีสิบหกสปิริต แล้วก็คลอ ดาเมจไปสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้โอ้โหแบบ แบบเหนื่อยอะครับ ออกของกันตามนี้เลยครับ